สวัสดีท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับ สวัสดีคลิปวันนี้นะครับก็ผมจะมาคุยนะฮะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่ชมรายการท่านหนึ่งนะฮะ เริ่มเห็นภาวะที่ผมสอนนะฮะก็คือไอ้ตัวธาตุรู้นะครับ หรือภาวะพระนิพพานนะครับโดยก็ได้ดูคลิปของผมนะฮะ ก็ประมาณสักไม่ไม่ถึงเดือนนะครับ พอมีข้อสงสัยนะฮะก็จะถามมานะครับในคลิปนั้นๆนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมดูแล้วนะฮะ คลิปล่าสุดนะฮะที่การพิจารณาความไม่เที่ยงนะฮะก็ส่งสภาวะมาให้ให้ผมนะฮะว่า ได้ ท่านผู้นี้นะฮะ ผมขอใช้ชื่อคำว่า ดี ดี แล้วกันนะฮะ username ของของท่านเนี่ยใช้คำว่า ดี ดี นะฮะ ผมขอเรียกท่านว่า ดี ดี แล้วกัน ซึ่งก็ได้มีการเขาเรียกว่าแจ้งผลของการปฏิบัตินะครับ ว่าความคิดมันจางมากนะครับ นะฮะความคิดจางมากแทบแทบจะไม่เห็นเลยนะฮะ มันจางมากแทบไม่เห็นนะครับ ก็แสดงว่าท่านนี้นะฮะท่านนี้เนี่ยจากการปฏิบัติเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ ก็พบว่าการการที่ความคิดมันจางมากนะครับแสดงว่า ท่านเนี่ยอยู่กับธาตุรู้แล้วนะครับ นะฮะท่านอยู่กับธาตุรู้แล้วนะครับ นะครับไอ้ธาตุรู้เนี่ยคือภาวะของพระนิพพานนะครับ นะฮะ คุณดีๆเนี่ยฮะก็เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มเริ่มเห็นภาวะของพระนิพพานนะครับภาวะพระนิพพานเนี่ย จะเป็นภาวะที่ความคิดเนี่ยมันมันจะไม่มีนะฮะจะอยู่กับรู้นะครับ แล้วมันจะสนใจอยู่อยู่แต่รู้นะครับเพราะว่าไอ้ความคิดเนี่ยมันเป็นของที่มันไม่เที่ยงนะฮะเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับนะครับ ได้ถามมาว่าได้เอ่อเราต้องมีการเจริญสติต่อไปไหม ซึ่งการเจริญสตินะฮะมันก็ยังยังยังต้องเจริญต่อเนื่องนะครับ แต่จุดของของการเจริญสตินะฮะสำหรับคุณดีๆแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ สตินะครับที่ผมเคยสอนนะฮะสติเนี่ยถ้าเกิดเริ่มต้นนะครับก็ต้องไประลึกรู้ที่กายก่อนนะครับ นะฮะเพราะตัวระลึกการระลึกที่กายเนี่ยมันจะตัดความคิดได้นะครับนะฮะเพราะว่าจิตเนี่ย มันเป็นระลึกที่กายความคิดก็เลยทำงานไม่ได้ พอระลึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะอยู่กับรู้นะครับ พออยู่กับรู้เนี่ยนะครับนะฮะเราเราก็ระลึกที่รู้แทนนะครับ นะฮะระลึกรู้ที่ที่รู้แทนก็คือระลึกที่ระลึกที่ตรงว่างๆนะครับ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังเราไม่พอนะฮะเราก็ต้องมาเริ่มใหม่นะครับก็มามาระลึกระลึกรู้ที่กายนะครับนะ นะครับซึ่งซึ่งจากที่ผมได้ ได้ได้ดูไทม์ไลน์นะฮะไทม์ไลน์ของคุณดีๆนะครับ ก็พบว่านะฮะ คลิป คุณคุณดีๆนะฮะปฏิบัติเนี่ยนะฮะก็ ไม่ถึงหนึ่งเดือนนะฮะก็เห็นสภาวะของพระนิพพานแล้วนะครับ ซึ่งไอ้ภาวะพระนิพพานนะฮะก็จะเป็นภาวะที่มันเขาเรียกว่ามันมันหยุดคิดนะฮะมันหยุดคิดมันไม่คิด แต่มันรู้ได้นะครับนะฮะ ซึ่งคนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะอยู่กับความคิดนะฮะจะใช้ความคิดเป็นหลัก นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราปฏิบัติได้นะฮะเราจะอยู่กับรู้แทนรู้นี่มันดีกว่าความคิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นจิตใจที่สะอาดนะฮะมันว่างๆนะครับ การคิดการอะไรเนี่ยมันก็จะกระจ่างนะครับ ผลไม่มีเอ่อไม่มีเหมือนมีเมฆมาบังพระอาทิตย์นะครับ นะฮะพอเมฆบังพระอาทิตย์เนี่ยมันก็จะมีบรรยากาศของเขาเรียกว่าความ ความมืดนะฮะ ความครึ้มๆเนี่ยฮะ ถ้ากรณีมีเมฆฝนนะฮะก็จะเกิดความความครึ้ม แต่ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์นี่ออกมาจากตัวเมฆปุ๊บมันจะเกิดความสว่างไสวนะครับมันก็จะเห็นอะไรชัดนะฮะ นะครับก็เปรียบเปรียบเทียบเหมือนแบบเดียวกันนะครับ ซึ่งกรณีของคุณดีๆนะฮะก็ถือว่าการปฏิบัติเนี่ยรุดหน้าได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ซึ่งจากที่ผมดู ดูจากไทม์ไลน์นะฮะที่มีคำถามมานะครับในในวันวันแรกนะฮะที่ถามมาที่ได้ดูคลิป วันที่สิบเก้ากันยายนนะครับเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมเปรียบเหมือน นำผักตบชวาออกจากสระนะครับ แล้วมาส่งสภาวะครั้งล่าสุดนะฮะนะครับที่มีคำถามมาเมื่อสิบสองตุลาคมนะฮะ นะฮะซึ่งผมออกคลิปล่าสุดไปนะครับนะที่จะมีรูปของรถไฟนะฮะ นะการพิจารณาความไม่เที่ยง นะฮะซึ่งดูดูดูจากเวลานะครับ ของคุณดีๆเนี่ยปฏิบัติธรรมไม่ถึงเดือนไม่ถึงเดือนเลยนะครับนะฮะสิบเก้ากันยาถึงสิบสองตุลาคมยังไม่ถึงเดือนดีๆยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ก็พบว่าเห็นสภาวะของธาตุรู้หรือพระนิพพานแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ที่ผมจะสื่อเนี่ยอยากอยากจะสื่ออย่างนี้ครับก็คือ ธรรมะของพระของพระพุทธเจ้านะฮะเรื่องเกี่ยวกับการเจริญสติปัฏฐานสี่นะฮะ นะอันตัวตัวนี้นะฮะมันคุณก็จะเป็นบทพิสูจน์นะฮะว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ที่ท่าน ท่านดำรัสดำรัสไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ยนะฮะ มันเป็นไปตามที่ท่านดำรัสเลยนะฮะนะว่าใครเนี่ย เจริญสตินะฮะ ใน ในอริบทต่างอริบทต่างๆในชีวิตชีวิตประจำวันนะฮะไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนดื่มกินพูดคิดนะฮะหรือจะพยักหน้านะฮะกระพริบตานะครับ ใน ในกรรมฐานทั้งสี่ก็คือ กายเวทนาจิตธรรมนะฮะนะฮะมีสติระลึกระลึกรู้ในในฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิตธรรมนะครับ อย่างต่อเนื่อง ครับก็จะ อันเนี้ยก็จะสามารถสำเร็จนะฮะมรรคผลนิพพานนะครับ อย่างอย่างช้านะฮะเจ็ดปีอย่างกลางนะฮะ เจ็ดเดือน และอย่างเร็วนะฮะเจ็ดวันนะฮะ อันนี้ของคุณดีๆนะก็เป็นบทพิสูจน์นะครับว่าสติปัฏฐานสี่ที่ท่านได้ตรัสไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อนเนี่ยมันเป็นความจริงนะครับ ภาวะที่ที่คุณดีๆได้ได้ ได้มีการเขาเรียกว่า ส่งสภาวะให้ผมเนี่ยพิจารณาเนี่ยนะตัวนี้มันเป็นภาวะของธาตุรู้หรือภาวะนิพพานนะครับ นะฮะธาตุรู้นะฮะก็คือธาตุของพุทธะนะครับพุทธะก็คือผู้ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ ความหมายของพุทธะนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะก็นะฮะก็อันนี้จะเป็นเรื่องเฉพาะตนนะฮะ และไอการปฏิบัติที่จริงมันไม่การปฏิบัติที่จริงมันไม่ได้ไม่ได้ยากอย่างที่ที่พวกเราคิดนะฮะ แต่แต่แต่ด้วยที่ว่าเรามีข้อมูลเยอะนะฮะคือมีการศึกษาเยอะแล้วไปติดไอ้พวกตำรานะครับ ตามจริงธรรมะมันเป็นของรู้ซื่อๆนะฮะการรู้ซื่อๆนะครับก็เอ่อเรียกว่ามีสติระลึกรู้นะฮะกายขยับไปยังไงนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับพอพอเรารู้รู้กายไปเรื่อยๆนะมันก็จะมารู้ที่จิตจิตนี่ก็คือผู้รู้นะครับ นะฮะ พอเอ่อเพราะว่ากายเนี่ยมันรู้ตัวเองไม่ได้มันก็ต้องมีตัวผู้รู้เนี่ยไปรู้กาย ซึ่งคนเนี่ยจะไม่ค่อยสังเกตนะครับ ก็จะไปเขาเรียกว่าจิตส่งออกไปที่กายนะครับที่จริงเนี่ยมันจะมีตัวผู้รู้เนี่ยไปรู้กายนะครับมาถึง ให้สังเกตตรงนี้ไว้นะครับผู้รู้ก็จะเป็นธาตุรู้นี่เอง นะครับที่จริงมันไม่มีอะไรครับธรรมะ แต่ด้วยความที่ว่าเราไปศึกษาเยอะครับ พอไปศึกษาเยอะปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดวิตกวิจารณ์นะครับ นะครับก็จะทำให้เราหลงไปนะครับที่จริงธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือสติระลึกรู้ที่กายนะครับ ตัวจิตผู้รู้เนี่ยมันก็จะมันก็จะมันจะเด่นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการสังเกตนะครับว่าเออตัวจิตผู้รู้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก็ได้อธิบายไปหลายคลิปแล้ว นะครับซึ่งธรรมะของพระพุทธเจ้านะฮะก็ที่จริงมันง่ายมากนะครับอย่างของคุณดีๆนะฮะก็เป็นเครื่องที่พิสูจน์แล้วนะครับ ใช้เวลาไม่ถึงเดือนเองฮะก็เห็นภาวะของธาตุรู้หรือนิพพานแล้ว ต่อจากนี้ไปนะฮะก็จะไม่ยากแล้วนะครับถ้าเราเห็นไอ้ตัวธาตุรู้นะครับ ซึ่งเขาเอ่อซึ่งก็จะมีการเปรียบเทียบนะฮะการเห็น ภาวะนิพเริ่มเริ่มเห็นภาวะนิพพานนะครับ ก็เหมือนบุคคลนะฮะที่ลอยคออยู่ในกลางทะเลนะฮะ ถ้าคนทั่วๆไปเนี่ยก็คือจะจมลงไปในทะเลนะครับปุบปุบโผล่แล้วก็จมลงไปในทะเลช่วยตัวเองไม่ได้ ผู้ที่เห็นภาวะของธาตุรู้หรือหรือนิพพานเนี่ยนะครับก็เหมือนคนที่ลอยคอนะฮะ ขึ้นมานะฮะสามารถลอยคอขึ้นมาได้แล้วนะครับ นะครับลอยคอขึ้นมาเหนือเหนือน้ำนะครับแล้วก็มองไปที่ฝั่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เขาเรียกว่าก็ต้องอาศัยกำลังของตัวเองนะฮะที่จะว่ายน้ำและเข้าฝั่งนะครับพอเห็นฝั่งแล้วว่าฝั่งมันอยู่ตรงไหน ก็จะเลื่อนจิตนะเขาจะมีการเลื่อนไปตามลำดับนะฮะนะครับก็ จะเลื่อนจากพระโสดาบันนะฮะ นะครับก็ไปสกิทาคาอนาคามี แล้วก็พระอรหันต์ในที่สุดนะฮะก็คือ ขึ้นฝั่งแล้วนะครับนะฮะ อย่างอย่างกรณีของคุณดีๆนะฮะตอนนี้เหมือนกับเพิ่งเริ่มเห็นนะครับเพิ่งเริ่ม คือการเริ่มเห็นเนี่ยก็คือโสดาปัตติมรรคนะฮะเรียกว่าโสดาปัตติมรรค นะฮะ เพิ่งเห็นครั้งแรกซึ่งจะคนที่เห็นครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกจะงงๆหน่อยนะฮะด้วยความที่ว่ามันไม่เคยเจอนะฮะจากสภาวะเออ สภาวะที่มันว่างๆนะฮะมันว่างจากความคิดนะครับว่างจากการยึดถือนะครับ ก็จะงงหน่อย นะฮะ จะงงเพราะว่าเป็นภาวะที่เราเกิดมาแล้วไม่เคยเจอนะฮะ ใครใครเห็นเนี่ยก็จะก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมัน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 แปลกดีมันแตกต่าง นะครับและไอ้ไอ้ไอ้การรู้เห็นตรงนี้นะครับมันไม่ต้องไปเสียเวลานั่งสมาธิเลยนะครับ เป็นลักษณะของการลืมตานะฮะลืมตาลืมตานี่นะครับ เป็นสมาธิแบบลืมตานะครับเพราะว่าไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยมันก็จะมี มรรคแปดนะฮะนะฮะองค์ประกอบของมรรคแปดพร้อมพร้อมสับเลยนะฮะก็ ตัวหนึ่งก็จะมี สมาธินะฮะพอเราเจริญสติปุ๊บเนี่ยสมาธิจะตามมานะครับ เราจะเกิดปัญญา ตามมานะครับ สำหรับกรณีของ ของคุณดีๆนะฮะที่ ได้สภาวะธรรมแบบนี้นะครับเนื่องจากว่าที่จริงมันมันก็มันก็มีเหตุมีผลนะฮะสามารถธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยมีเหตุมีผล นะครับสามารถอธิบายได้ เนื่องจากว่าคุณดีๆนะฮะ ได้มีเขาเรียกว่ามี มีตัวอินทรีย์ห้านะครับ อินทรีย์ห้าเนี่ยนะครับก็จะมี ลักษณะ คำว่าอินทรีย์ห้านะครับมันเป็นความตั้งมั่นของจิตนะครับ ห้าประการนะครับก็คือมี ศรัทธานะครับ ศรัทธามีศรัทธาสติ วิริยะสมาธิปัญญานะครับ เนื่องจากว่าคุณดีๆนะฮะก็มีศรัทธาในในสิ่งที่ผมได้ได้สอนไปนะครับ นะฮะอันดับแรกเลยนะฮะก็คือศรัทธาถ้าคนนี่นะฟังคลิปผมนะไม่เกิดศรัทธานะก็ไม่มีประโยชน์นะ ก็คือฟังผ่านๆไปหรือฟังฟังไปเก็บเป็นความรู้นะฮะ นะครับ ฟังเป็นความเป็นความรู้เก็บไปเรื่อยๆนะฮะแต่ยังไม่เริ่มไม่ยอมเริ่มต้นสักทีนะฮะเหมือนผมบอกสูตรอาหารนี่ฮะก็ไม่เริ่มทำนะฮะก็ก็จะเสียเวลาไปนะครับ นะฮะเสียเวลาไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยกรณีของคุณดีๆนะครับเขาเขามีอินทรีย์ห้านะครับมีความตั้งมั่นของจิตเยอะนะครับ พอผมพูดอะไรไปเนี่ยนะฮะก็ก็เกิดศรัทธานะศรัทธาอย่างล้นล้นเหลือนะครับ นะฮะศรัทธานี่ก็จะเป็นตัวตัวที่หนึ่งนะของอินทรีย์ห้านะฮะ พอมีศรัทธาปุ๊บเนี่ยนะฮะผมได้ได้มีการสอนสติไปนะครับพอมีการสอนสติไปปุ๊บเนี่ย นะฮะคุณดีๆเนี่ยก็ไปเจริญสติ นะครับไปเจริญสติ การเจริญสติมันก็ต้องมีความเพียรใช่ไหมก็คือตัวต่อมาคือวิริยะนะฮะวิริยะคือมีความเพียร พอมีความเพียรปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดสมาธิเป็นตัวต่อมานะครับสมาธิก็จะเป็นความตั้งมั่น นะฮะ และตัวสุดท้ายคือปัญญานะฮะ ตัวปัญญาเนี่ยก็จะมาเกิดก็จะเกิดขึ้นมานะครับหลังจากเรามีการเจริญสตินะฮะสมาธิ ปัญญาเนี่ยจะเกิดอัตโนมัตินะครับมันจะเห็นนะฮะเห็นทุกอย่างเลยนะว่าเอ้ยแต่ก่อนเนี่ย เรามีเราใช้ความคิดนำนะฮะเราใช้ความคิดนำ เราทำอะไรไปเนี่ยทำด้วยความไม่รู้นะฮะไม่ไม่มีความรู้เลย นะฮะพอเรามาอยู่กับรู้ได้ปุ๊บมันก็จะเกิดปัญญาว่าอ๋อแต่แต่เดิมเนี่ยเราโดนความคิดเนี่ยมัน มันลากถูเราไปไหนต่อไหนนะครับ พอดีพอมีสติตัวผู้รู้นะฮะผู้รู้มันก็จะแยกแยะได้นะครับ จะแยกแยะได้ แล้วมันจะเห็นความคิดเนี่ยมันมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่เที่ยงนะฮะมันไม่เที่ยง แล้วมันก็ไม่มีอยู่จริงด้วยนะครับ นะฮะมันก็จะสังเกตตรงนี้นะครับ พอสังเกตตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่อยู่กับไอ้ตัวความคิดละมันจะอยู่กับผู้รู้แทนนะครับ ซึ่งคนเนี่ยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดยังเรียกว่ายังไม่เคยเจริญสติแล้วไม่เคยเห็นผู้รู้เนี่ยฮะจะไม่เข้าใจ นึกว่าคนเราเนี่ยจะต้องคิดนะฮะทำอะไรต้องคิดที่จริงมันผู้รู้นี่ดีกว่าเยอะนะครับผู้รู้ดีกว่าเยอะ เพราะความคิดเนี่ยมันก็เหมือนเมฆหมอกนะที่มาบังผู้รู้อีกทีนึงพอผู้รู้เนี่ยมันมันออกมาจากตัวเมฆปุ๊บเนี่ยนะ มันจะเกิด เกิดการรู้เห็นอะไรต่างๆนะครับเกิดปัญญาด้วย การทำงานเนี่ยฮะจะมีความคล่องแคล่วนะฮะมีความคล่องแคล่วการจัดลำดับงาน หรือทำอะไรก็แต่นะฮะมันมันจะทำด้วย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 ปัญญาแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มีเมฆหมอกมาบังมาบังเรานะครับ วันนี้ก็เลยนะฮะก็เลยอยากจะมา มาเขาเรียกว่า มาคุยนะฮะผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ คุณสมบัติเป็นยังไงนะครับคุณสมบัติเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่าอินทรีย์ห้านะครับ ศรัทธาเนี่ยต้องมาก่อนนะครับถ้าไม่มีศรัทธาเนี่ยนะครับก็จบเลยนะฮะ นะฮะ บันไดขั้นที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้ไม่เดินเนี่ยนะก็ขั้นที่สองที่สามเนี่ยไปไม่ได้นะครับ นะฮะก็เลยนำนำกรณีตัวอย่างของคุณดีๆเนี่ยมาให้ มาให้ดูนะฮะและ กรณีของคุณดีๆนะครับไม่ก็เป็นบทพิสูจน์นะฮะว่าพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย มันเป็นความจริงนะฮะธรรมะของท่านเนี่ยเป็นความจริงทั้งหมด แต่ด้วยความที่คนเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่เข้าใจนะฮะไม่เข้าใจคำสอนตรงนี้นะครับ แล้วเขาเรียกว่า คือมันมันไม่รู้นะฮะว่าจะ ไม่รู้ว่าต้องเดินยังไงนะครับก็เลยทำให้ ให้ช้านะครับแล้วก็ไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจก็ไม่ไม่เกิดศรัทธาขึ้นมานะครับ นะฮะ มันก็มีมีหลายๆอย่างนะอย่างเช่นเราก็เรียกว่า เราเราฟังธรรมะแล้วเราไม่เข้าใจนะฮะ พอไม่เข้าใจปุ๊บเราก็ไม่รู้จะปฏิบัติยังไงนะครับ ก็มีองค์ประกอบหลายๆอย่างนะการฟังที่ไม่เคลียร์นะฮะ นะครับซึ่ง นะฮะผมก็มี ไทม์ไลน์นะครับไทม์ไลน์ของคุณดีๆนะครับเดี๋ยวฮะคุณดีๆเนี่ยฮะก็ได้ได้ได้ดูคลิปผมนะฮะ แล้วได้มีคำถามใต้คลิปนะครับใน ในครั้งแรกนะฮะเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนนะฮะผมได้ออกคลิปนะฮะการปฏิบัติการปฏิบัติธรรมนะครับเปรียบเหมือน นำผักผักตบชวาออกจากสระนะครับ ทางคุณดีๆนะฮะก็มีคำถามใต้ใต้คลิปมานะครับว่า นะ อาจารย์คะเราต้อง เราต้องไปถึงจุดไหนคะ นะครับก็ผมก็เลยตอบไปว่า นะครับจุดที่ค้นหาใจเดิมแท้เจอนะฮะเป็นภาวะที่อิสระไม่มีอะไรเป็นเรานะฮะเป็นของเราสักอย่าง แม้แต่ใจเดิมแท้ก็ไม่ใช่เรานะฮะ ขอให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆจนไม่ปฏิบัติอีกแล้วครับนะแล้วก็คุณดีๆก็ตอบขอบคุณค่ะนะครับ นั่นคือคลิปวันที่สิบเก้ากันยายน นะฮะ ที่ได้มีคำถามมานะครับส่วนวันที่สองตุลาคมนะฮะ ผมใช้ชื่อคลิปว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ ได้ผลอย่างรวดเร็วนะครับ คุณดีๆนะฮะก็ก็ได้มีการ มี มีคอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะว่าคลิปนี้ดีมากเลยค่ะอาจารย์จะปฏิบัติตามค่ะ นะครับผมก็เลยตอบว่าเยี่ยมเลยนะฮะจะติดตามความก้าวหน้านะครับ สำหรับคลิปวันที่ห้าตุลาคมนะฮะก็อีกสามวันต่อมานะครับผมได้ตั้งชื่อคลิปว่าคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะอยู่คิดถึงรู้นะครับ ก็เลยมีคำถามมานะครับ เราต้องปฏิบัติจนเราหยุดคิดเลยใช่ไหมคะหรือยังมีความคิดอยู่ถึงจบคะ นะครับ ซึ่งคลิปใน ในครั้งนั้นนะฮะผมก็ตอบว่าเป้าหมายของการปฏิบัตินะครับเราต้องเห็นตัวธาตุรู้นะครับ นะครับตัวธาตุรู้คุณสมบัติของธาตุรู้คือว่างนะครับเมื่อเราเจอธาตุตัวนี้มันจะไม่มีความคิดเองนะฮะเป็นความว่างความบริสุทธิ์นะครับ แล้วผมก็ตอบ คำถามนะฮะ ที่ถามว่าเออเราจะต้องไม่มีความคิดเลยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ นะครับผมก็ก็เลยตอบไปว่าที่ถามว่าหยุดคิดเลยใช่ไหมนะครับก็ที่จริงก็ไม่ใช่นะครับ ความคิดเนี่ยมันยังเอ่อเพราะเราเพราะเราเนี่ยต้องใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เราอย่างเช่นเราต้องเข้าห้องน้ำหรือเราก็ต้องคิดนะฮะแทนที่ แต่แต่ก่อนเนี่ยนะฮะแทนที่เรา เอ่อเป็นเป็นผู้คิดนะฮะตอนนี้ก็จะเห็นความคิดไม่ใช่เรานะครับเท่านั้นเองนะครับเราก็ยังต้องใช้อยู่แต่ความคิดเนี่ยเราจะคิดแบบเท่าที่จำเป็นนะฮะ ในการใช้ชีวิตนะครับ จะหยุดคิดเลยเลยไม่ได้นะครับหยุดคิดเลยมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมีการใช้ความคิดในบางในบางขณะ แต่ถ้าเกิดเราเขาเรียกว่า อย่างกรณี คนทั่วๆไปนะฮะเขาจะคิดคิดแบบคิดตลอดเวลานะฮะ แต่ถ้าเกิดคนปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะคิดเท่าที่จำเป็นนะครับนะฮะ ในในในบางขณะที่หยุดได้นะฮะก็จะหยุดนะครับเพราะว่าตัวความคิดเนี่ยมันจะทำให้เราทุกข์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยในบางขณะเราก็จะหยุดคิดนะครับ นะฮะและการคิดความคิดเนี่ยมันจะมันจะจางมากอย่างที่คุณดีๆได้ได้ได้อธิบายมานะครับ ความคิดเนี่ยมันจะจางมากนะมันมันแทบจะไม่เห็นนะฮะดังนั้นเนี่ย นะมันก็เลยทำร้ายเราไม่ได้นะครับเพราะว่าความคิดเนี่ยมันมันจางนะฮะ มันจะเหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันจะชัดมากนะครับ เวลาเราคิดถึงเรื่องอะไรนะฮะซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็จะคิดในเรื่องไม่ดี ตัวเนี้ยมันก็จะทำร้ายเรานะฮะแต่ตอนนี้ความคิดมันจะจางมาก นะครับ แทบแทบจะแทบจะไม่เห็นนะครับ และการปฏิบัตินะฮะมันมันไม่ใช่เฉพาะความคิดที่มันจะจางอย่างเดียวนะฮะลมหายทุกอย่างเลยนะฮะลมหายใจนะฮะ การใช้พลังงานอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมันจะน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยความคิดตัวนี้มันจะดึงพลังงานเราไปหมดนะฮะแต่พอเราอยู่อยู่กับธาตุรู้ได้นะครับมันก็จะจะทำให้เราเนี่ยนะฮะ ประหยัดพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการการหายใจนะเราแทบจะไม่เห็นเลยนะการหายใจเราก็แทบจะไม่เห็นนะครับ และความคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันมันก็ไม่เรียกว่าไม่ คือเราเราจะไม่ส่งออกครับพอไม่ส่งออกเนี่ยนะเราก็จะไม่เครียดไม่อะไรนะครับดังนั้นพลังงานเนี่ยเราจะ ของผู้ของผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย จะจะน้อยมากนะครับการใช้พลังงานเนี่ยจะน้อยมาก อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ นะครับแล้วก็ไอ้เรื่องความทุกข์ต่างๆจากความคิดเนี่ยมัน มันมันแทบจะไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าความคิดมันจางนะครับ แต่ความคิดที่เราใช้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้แบบสเปะสปะเหมือนแต่ก่อน นะครับ สำหรับ ในในในครั้งสุดท้ายนะฮะที่มีการส่งสภาวะมานะฮะในในใต้คลิปนะฮะซึ่งผมมีการออกคลิปครั้งล่าสุดนะฮะก่อนก่อนคลิปนี้นะครับวันที่สิบสองตุลาคมนะฮะ ซึ่งผมใช้ชื่อว่าการพิจารณาความไม่เที่ยงนะครับ ซึ่งคุณดีๆนะครับก็ได้ส่งสภาวะมานะครับให้พิจารณานะครับ ได้ได้ได้บอกว่าอาจารย์คะตอนนี้ความคิดมันจางมากแทบจับไม่ได้ แทบจะไม่เคลื่อนนะฮะ เราต้องเจริญสติต่อต่อไหมคะนะครับ นะผมก็ตอบว่าสุดยอดเลยนะครับอยู่ตรงรู้ที่ว่างๆนะครับนั่นแหละอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆ ให้นานเท่าที่จะนานได้นะครับตรงนั้นเป็นของจริงนะครับความคิดเป็นของหลอก ถ้ามีความคิดให้กลับมารู้ว่างๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็ตอบว่าใกล้เห็นความจริงแล้วนะครับนะ ซึ่ง ซึ่งการการเห็นในในลักษณะความคิดมันจางเนี่ยก็แสดงว่าผู้รู้เราเด่นขึ้นนะครับผู้รู้ของเราเนี่ยมันเด่นขึ้น ความคิดมันก็เลย ก็ก็อย่างที่ผมเปรียบเทียบนะฮะความคิดเนี่ยเปรียบเหมือนก้อนเมฆ และผู้รู้เนี่ยนะฮะเปรียบเหมือนพระอาทิตย์นะครับ เมื่อก้อนก้อนเมฆเนี่ยมันมันลอยลอยไปนะครับนะฮะมันก็เหมือนกับก้อน ก้อนเมฆเนี่ยที่มันบดบังเราเราไม่ได้นะครับ ความรู้เลยมันก็เลยมันก็เลยเด่นนะฮะไอ้ความรู้หรือผู้รู้นะฮะมีหลายๆชื่อนะฮะบางที ฟังแล้วอาจจะเอ๊ะไม่ใช่ตัวเดียวกันไหมก็คือตัวเดียวกันนะฮะผู้รู้ความรู้นะฮะธาตุรู้ พุทธะนะฮะ เหมือนกันนะครับแล้วแล้วแต่ว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนจะใช้ยังไงนะครับ พอไอ้เมฆเมฆมันลอยไปนะฮะเหมือนความคิดที่มันจางนะครับเหมือนมันจางก็คือความคิดมันออกไป มันมันไม่ไม่ได้บังเราแล้วนะครับ นะครับเนื่องจากว่าผู้รู้เนี่ยเราเรารู้แล้วนะครับ เมฆเมฆมันก็เลยบังเราไม่ได้ผู้รู้มันก็เลยเด่น ในการปฏิบัตินะฮะนะครับก็ ถามว่าต้องต้องเจริญสติไหมนะครับ เราต้องเอ่อถ้าเกิดไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นฐานะของ ของผู้ปฏิบัติใหม่เนี่ยยังต้องเจริญสติ อยู่นะครับ นะฮะเพราะสติเป็นตัวระลึกรู้แต่แทนที่เอ่อนะฮะอย่างคุณดีๆนะฮะไม่จำเป็นต้องระลึกรู้ที่กายแล้วก็ได้นะครับถ้า ถ้าเราเราอยู่กับรู้เป็นนะฮะก็คือเราไประลึกรู้ที่รู้นะฮะรู้ นะครับน่าจะเร็วนะครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ากำลังมันอ่อนนะฮะหรือมีการฟุ้งซ่านปุ๊บเนี่ยเรากลับมาที่ฐานเดิมคือฐานกายก่อนนะครับ พอเราลึกฐานกายเนี่ยตัวรู้ก็จะเด่นเหมือนเดิมนะฮะต้องทำอยู่อย่างเงี้ยสลับไปสลับมานะครับ ถ้าเกิดเราเราลึกรู้ที่รู้นะฮะแล้วไม่เกิดเกิดความคิดเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยฮะ นะครับแล้วเราจะไหลไปความคิดแล้วเนี่ยให้มากลับมาที่กายนะฮะ กายเนี่ยจะเป็นฐานที่มั่นคงนะฮะมั่นคงนะฮะเป็นจุดเริ่มต้น นะฮะถ้าเกิดเราระลึกรู้ที่รู้ได้นะฮะรู้เด่นความคิดจางเนี่ยนะก็อยู่ตรงนั้นเลยนะครับไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเปรียบเหมือนเหมือนนะฮะ อย่างกรณีพระโสดาบันนะฮะ ที่ที่ลอยคออยู่ในทะเลนะฮะก็เริ่มมองเห็นฝั่งนะครับ นะฮะก็จะว่ายน้ำนะฮะพอเห็นฝั่งปุ๊บก็จะว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง นะฮะเราระลึกรู้ที่รู้เนี่ยฮะนะครับก็จะก็จะก็จะเกิดการเหมือนเราว่ายน้ำเข้าหาฝั่งนะฮะมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ การเห็นผู้รู้เนี่ยฮะจะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะคือเป็นลักษณะของการ เห็นพระนิพพานครั้งแรกนะฮะ นะครับ เราก็จะรู้ไปเรื่อยๆนะครับรู้ไปเรื่อยๆนะฮะกิเลสมันก็จะมันก็จะ อ่าก็จะส่งตัวเขาเรียกว่าตัวที่เก่งมามาสู้กับเราเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องก็ต้องสู้นะฮะ เราต้องอยู่กับรู้ให้ได้เพราะว่าตัวความคิดตัวอารมณ์เนี่ยฮะมันจะพยายามให้เราทิ้งไอ้ตัวธาตุรู้นี่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจปุ๊บนะว่าไอ้สิ่งต่างๆที่ ที่มันเกินจากธาตุรู้เนี่ยมันตัวตัวหลอกนี่นะครับเราก็จะอยู่กับตรงนี้ไปเรื่อยๆเพราะเดี๋ยวมันจะมีมีมีพวกกิเลสนะฮะใน ในขั้นละเอียดนะฮะจะมาเรียกว่าจะมาสู้กับเรานะฮะดังนั้นเนี่ย เราเราเจริญสติเหมือนเดิมครับแต่ว่าไอ้ไอ้ตัว ตัวกิเลสเนี่ยมันก็จะส่ง ส่งสมุนนะฮะที่ว่ามันมีความเก่งนะฮะ นะฮะมามาหลอกล่อเรานะฮะเพื่อให้เราเนี่ยเคลื่อนจากธาตุรู้นะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจน จนถึงที่สุดเลยนะฮะก็คือว่ายน้ำจนถึงถึงฝั่งนะครับ ว่ายน้ำจนถึงฝั่งนะฮะในในระหว่างทางนะฮะมันก็จะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่า ไอ้ตัวตัวกิเลสมันเห็นว่าเราเก่งขึ้นมันก็จะส่งสมุนที่มันเก่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นะฮะซึ่งพระโสดาบันเนี่ยฮะก็อยากละละละสังโยชน์นะฮะซึ่งเป็นเครื่องร้อยลัดนะฮะ เครื่องร้อยลัด นะครับก็คือมีสามตัวนะสักกายทิฏฐิศีลพัตตปามาส วิจิวิจิกิจฉานะครับ นะฮะก็จะสมุนสามตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราว่ายไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะเจอสามตัวเท่าเดิมนะฮะแต่ว่าเราจะต้องมีความก็เรียกว่า อยู่กับไอ้ตัวธาตุรู้เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ว่ายไปนะฮะว่ายไปเรื่อยๆนะครับ นะวันวันนี้เนี่ยผมก็เอ่อ เห็นเอ่อผู้ผู้ปฏิบัติธรรมนะฮะที่ได้เริ่ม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 เขาเรียกว่าเริ่มมี ดวงตาเห็นธรรมนะฮะเริ่มเห็นพระนิพพานแล้วนะก็เลยอยากจะมามาแชร์นะครับ นะครับเพื่อให้ทุกท่านนะฮะ ที่ยังเขาเรียกว่ายังเลงเลอยู่นะฮะ นะครับก็อยากให้ดูคุณดีๆเป็นตัวอย่างนะครับ นะฮะดูคลิปผมเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะฮะก็ เห็นสภาวะพระนิพพานนะครับตัวภาวะพระนิพพานเนี่ยมันสามารถจะต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะฮะจนถึงพระอรหันต์เลยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ก็เรียกว่าขึ้นอยู่กับสติปัญญาเราแล้วนะ ว่าเรานะเรา จะเก็บกิเลสไว้ก่อนหรือว่าเราจะเรียกว่าข้ามกิเลสไปนะอันนี้ก็แล้วแล้วแต่นะครับ เราสามารถจะจบในในชาตินี้ได้นะครับก็เดินไอ้ตัวตัวธาตุรู้เนี่ยนะ ในตัวธาตุรู้เนี่ยมันก็ไปได้ยันยันพระอรหันต์เลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ